สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องด้วยครับ เปิดสายกันมากก็เห็นไก่เลยเลยดิ คือปกติแหละครับมื้อนี้ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องคนเปลี่ยนชีวิต Channel ด้วยครับเด้อ วิถีชีวิตแบบบ้านๆครับ เกลือไก่เกลือกาคือเขา เลี้ยงไก่เลี้ยงกาเฮาคือเขาครับ เลี้ยงปลาเลี้ยงกบ ไก่กับมาฮับครับบ่ได้ขัง เพราะมันหลายตัวนะครับปล่อยนอนแบบว่านี่ ขึ้นค้อนขึ้นยังเสรีไปเลย เดี๋ยวจะมักไปเลย มันนี่ก็มาสายแหละครับปุ่นตะเว้นกันสูงเนาะ ข้าแต่เฮ็ดเบียกเฮ็ดการเฮ็ดงานอยู่อยู่บ้านอยู่ หน้าว่าอยู่นะครับ เอื้อยกับน้องตื่นขึ้นมาเราก็เฮ็ด กับเขาวเอื้อยนั่น ให้พ่อให้แม่ให้ลูกให้หลาน น้องก็ฆ่าลูกน้อยบัดนี้ ผมก็เลยต้องจัดการทุกอย่างในบ้านเนี่ยจักหน่อยช่วยกันนะครับ คนละหน้าที่คนละเวียกคนละงาน คันสิมาเฮ็ดแต่เกลือไก่เกลือกาอย่างเดียวมันก็คือว่าล่ะพี่น้องเอ้ย เวียกงานการสร้างมันก็บ่ได้เฮ็ดอยู่บ้านเฮา ท่านได้เฮ็ดหยังครับมื้อนี้ ไก่ตีก็เป็นสี่โตวครับเดี๋ยวนี้ จากสามก็ขุนเพิ่มตัวหนึ่ง ส่วนไก่ใหญ่ไก่แพร่หมอผ้าพอวันแม่พันธุ์กันวัวลิ้นวัวพี่น้อง หลายเติบอยู่ครับ เพราะว่าเอามาเพิ่มน้ำนะ เอานี่ไปก่อนครับ เศษอาหารนะครับ มันหลายพี่น้อง เบิ่งเว้ยไฟท่านถอดพี่น้อง เดี๋ยวสิได้ขออนุญาตพี่น้องเปิดไฟโอ้ปิดไฟกันครับดับไฟก่อน สายแล้ว เดี๋ยวจะไม่พอกันอยู่รถใกล้พุ่นละครับ ปิดไฟแล้วก็เสียแล้วไก่ตีหนึ่งก้อน เอานี่มันออกก็ผ่านออกก็เกลือมันไว้นี่แล้วก็จะไปเกลือไก่ทั้งพุ่นครับ ยังพอกันอยู่พุ่นครับผม ครับต่อครับปิดไฟเรียบร้อยแล้วครับผม เกลือไก่ตีเรียบร้อยแล้วว่าง ตัวไก่มาวนซะเหลือเกินครับ ไก่เฮาหลายกว่าเก่าเด้ครับเดี๋ยวนี้ ไปเดี๋ยวพาไปย่างไปโลไก่พุ่นคือเอาครับผม เดี๋ยวเอาเศษอาหารก่อน ไว้ ไก่ก็ได้ ถือบ่ได้เลยพี่น้อง มันมาเฮ็ดเศษอาหารเหี่ย เอาว่างไว้นะครับปิดแต่ถังนะ เผลอน้อยเดียวงั้นนี่ เป็นสีสันอีกแบบนึงครับ ผักน้ำเขานั่นเหี่ยวตายครับ เห็นบ่พี่น้อง เพราะว่าเครือมันตายไปแล้วผม เบิ่งผมให้เบิ่ง ก็สิได้ไปแล้วล่ะงั้น อันเครือมันตายไปแล้วครับ จักสิว่าจังได๋ดอก ไปไปไป ตายกินเนื้อที่ละพี่น้องเอ้ย หลายๆเก่า เปลืองเก่าบัดนี้พี่น้องเอ้ย ภาพการสั่นในเด้อครับเด้อขอตัวขอไปหลายครับผม จักสิลีไก่ลีกาโอ้ย บัดสิว่าแอดจักจมยังบัดสิว่า โยนเนื้อมันเสื่องไว้ก่อนนะ เสื่องไว้น้ำกันหน่อยกันครับ โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวเก็บภาพฝากพี่น้องกันจังสิมาเกลือกันดอก ล้างมือก่อนพี่น้องเอ้ย เก็บเศษอาหารมันมือเปื้อน โอ้ย ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อพี่น้องที่ยังคอยให้กำลังใจอยู่ครับ ก็คือเก่าล่ะมื้อใดก็ได้ ยากแต่น้ำไก่น้ำกา นี่พี่พี่น้องหลายเก่าแล้วก็ ยากก็เก่าบัดนี้ วนน่ะนะ ถ้าขังไว้ของมันบ่วนครับ ถ้าขังไว้ก็ตีกันจนหัวโลนเบิดล่ะจนขนโลนเบิด หนวกหูเสียงไก่เด้อพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยหลายครับ ไก่ตัวว่านตัวถุงเข่าหัวนั่น มันออกเองพี่น้องแล่นไปแล่นมาก็รู้เราเองมัน ไล่มันแล่นนะครับ ให้มันไปซ่อนใน เพื่อไม่สินะมันกัดออกเองมันไก่มันที่ละ ไก่ผีบ้านี่มันโดดมาใส่หัวพี่ครับ ไก่หลายกว่าเก่า เปลืองกว่าเก่า นั่นไก่ตัวนั้นขาหักครับนั่น หมูตีเอาไว้จัก รอดบ่บุ กินเนื้อน้ำหมูเดี๋ยวหมูไล่ตีเอานะครับ <coughs> โอ้ยคอแห้งพี่น้อง งอย่างเฮ่เฮ่อยู่ขาหักครับ ช่วงนี้อาจจะสายนะครับ เพราะว่ามันบ่มีหน้าอยู่คือแต่ก่อนนะ คันแต่ก่อนกับเสาร์อาทิตย์ของหน้ามาแต่เช้า อ้นผมก็ออกมาแต่เช้านะครับมาเก็บภาพก่อน ให้น้าเราเฮ็ดเวียกอยู่เรือนนะครับ แต่ว่าน้าเราบ่อยู่ จันทร์ถึงศุกร์ กับผมแล้วบัดนี้ แต่ว่าอาจจะมาสวนสายจังซี่นะครับ มาอันกัน หิวเหยื่อหิวหยังตัวไก่มันก็วนอยู่บัด คันมื้อใดบ่ได้ขังมันไว้บ่ได้ปิดล็อกไว้นะครับ <coughs> โอ้ย บ่ทันได้ย่างเขายังนัดอีกพี่น้อง สุกคาต้นอีกแล้วบ่จักบ่ เว้ามานี่แปดสิบแปดรอบแล้วติแอดเอ้ย ก็เว้าบอกไปซั่นล่ะพี่น้องเอ้ย คืนนี้ ครึ้มมา ว่าแม่นสิตกแฮงคืนนี้บ่ตกเลยบัดนี้ลมพัดหนีวัด อย่าขาดช่วงก็พอบัดนี้ หญ้าแล้วครับพี่น้องเอ้ยขาดช่วงหน้าว่า แต่ว่าก็ซ่างเนาะพี่น้องเนาะ อึดแนวเว้าเว้าไปเรื่อยๆตีแอดเพิ่นว่า ก็เว้าไปซั่นล่ะพี่น้องสู่กันฟัง พ้อไก่พ้อกาเฮาคือเก่าน่ะเบิดปีแล้วติ ก็จั่งซี้แหละครับ นี่ไก่ซุ่มมาใหม่เด้ดำๆนี่ครับ ไก่พวก พุ่นอันโลกให้มันนอนนะซุ่มมาใหม่ ส่วนตัวนี้ก็เจ้าถิ่นเก่าเขา ทีมงานเสือลายเขาตีกันจนแตกแตนเบิด มันก็สิลอยไปตายอยู่เนินอยู่มันข้ามย่างหามัน หาไปก็เท่านั้น ไก่น้อยขาหักมันก็ไปหากินอยู่ผู้เดียวครับ กินน้ำหมู่บ่ได้เด้หมู่ตีต่อเด้ มันแล่นบ่ทันเขา พุ่น มันได้ยินเสียงพุ่นมันก็แล่นไปพุ่น ก็จังว่าเวลาผมขับรถมาสวนนะครับ ปากทางมันก็แล่นออกไปหับมันได้ยินเสียงรถ มันจำเสียงรถได้นะครับ แต่ว่าสังเกตผมสังเกตเบิ่งรถพื้นแล้วว่ามันก็บ่แล่นไปเด้ มันจังไดมันมันบ่บ่คุ้นเสียงรถบ่จังว่า แต่ว่าบัดยามเสียงรถผมบัดนี้มันแตกอื้อไปหับ ย่านมันเห็นรถพื้นมาจังซี่นะมันก็แล่นไปจังซี่ ย้านเขาเจ้าลอยไป แต่ว่าก็จักสิห้ามเขาเจ้าจั่งใดแล้วแนวเจ้าของบ่ได้มานั่งเฝ้ามัน ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ๋ยมื้อใดก็ได้เฮา จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆครับผม ที่ยังคอยให้กำลังใจกันอยู่ครับที่ยังทนๆเบิ่งกันอยู่ เอาเป็นว่าพ้อกันคลิปหน้าครับมื้ออื่น แต่บ่มีหยังคลาดเคลื่อนเปลี่ยนแปลงเป็นอุปสรรคครับผม ก็คือเก่าล่ะครับ คนมักเลี้ยงไก่ก็ พามาเบิ่งไก่เบิ่งกาคือเก่าล่ะครับ ตามสไตล์วิถีชีวิตแบบบ้านๆแหละครับ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ให้เบิ่งบ้านเฮานี่ล่ะ เอาเป็นว่าส่ำนี้ก่อนครับผม อันยามเฮ็ดก็บ่ได้เบิ่งจักเทื่อละติ เบิ่งแต่ยามเฮ็ดแล้วละติ เอาเป็นว่าส่ำนี้แหละครับผมจั่งพ้อกันคลิปหน้าครับมื้ออื่น สวัสดีครับผม